สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขสุขคนค่ะเมื่อนี้มาพบพ้อกับ สาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะคะเรากำลังจะ เดินทางนะคะมา สร้างบุญใหญ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะโดยการบริจาคเลือดนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไป จุดรับบริจาคนะคะ ทุกคน มาสร้างบุญใหญ่ค่ะ ทุกคนวันนี้ก็ เป็นกำลังใจกับศิริพรเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ครั้งแรกนะคะ ยังไม่เคยบริจาคนะคะ เป็นครั้งแรก เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ ห้องรับบริจาคกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงตรวจร่างกายนะคะ ทุกคนค่ะ วัดความดันเจาะเลือดนะคะ เพื่อตรวจกรุ๊ปแล้วก็ตรวจความดันนะคะ ทุกคน มาลุ้นกันค่ะ <laughs>
ครับของเรา
ตอนนี้เราก็มาขึ้นเขียงค่ะทุกคน โอ๊ยไม่ใช่นะคะ <laughs> มาขึ้นเตียงนะคะ เพื่อบริจาคเลือดนะคะ ให้กับ ผู้ที่ ป่วยเสียเลือดมากนะคะ ทุกคนคะก็ ใครนะคะที่มีความพร้อมนะคะมาได้นะคะทุกคนที่
ถ้า ท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้หมอลำบูชา
โรงพยาบาลศรีสะเกษนะคะ ทุกคนหรือโรงพยาบาลทั่วไปนะคะ
พอได้มีกำลังใจสร้างคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ลุ้นค่ะลุ้น เสียว <laughs> คุณหมอก็น่ารักนะคะ <laughs> ค่ะทุกคน
ขนาดตอนนี้ยังเกร็งอยู่นะเนี่ย
โอ้โหออกขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เรียบร้อย
ใส่ไปสองห้าห้า ใกล้เคียง
นี่เราต้องกำไว้ตลอดใช่ไหมคะ
หลังจากนี้กำคลายกำคลายเป็นจังหวะไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
อีกนิดเดียว เกือบสามตัวแตกเลยนะ
โอ้เข็ม <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็นเข็ม <laughs> นึกว่าจะเป็นเข็มอันเล็กๆ
เข็มที่บ้านใหญ่กว่านี้
ครั้งแรกค่ะทุกคน เราต้องรับรู้รสชาติทุกอย่าง <laughs> คุณหมอมือเบานะคะทุกคน ขนาดเข็มใหญ่ศิริพรแทบจะไม่รู้สึกเลยค่ะ
ฟังดูนะครับ
มือเบามาก
พ่อศิริพรบอกว่ามือเบามาก ท่านจะพูดทำนองฟังเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ โอ้ เลือดของเรานะคะ กำลังจะไปหาผู้ที่ต้องการนะคะทุกคนค่ะ อืม รู้สึกภูมิใจด้วย
อัน
เลือดค่ะ ตัวนี้จะเป็นบริจาคเลือด
สวัสดีนะครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เรากำลังเจาะเก็บเลือดกันอยู่นะคะ
อ๋อ
เป็นออเดอร์ประจำที่เรานัดมาเจาะเฉพาะเป็นตัวเก็บเลือดนะคะ
อืม เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ผู้มาบริจาคด้วยนะครับ คุณพี่มาจากที่ไหนครับ
อยู่ในเมืองนี่แหละครับ
ใน อ่าจังหวัดศรีสะเกษของเราเนาะ
ในในตัวเมืองครับผม
ดีใจด้วยนะครับคุณพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
อันนี้คือเลือดที่เราได้ค่ะทุกคน บัดจังนึงคือจังแดงๆบัดจังคือดำเนาะ ได้แล้วค่ะ ขอมอบให้คุณตามูลสังวรนะคะ ที่โรงพยาบาลขุขันธ์นะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้คุณตาหายป่วยเร็วๆนะคะ สู้ๆค่ะตอนนี้เราก็ลงมาพักนะคะ มาพักเพื่อกินน้ำนะคะ และน้ำหวานที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้นะคะ ทุกคน
ใครได้ถุงอะไรก็ใส่ถุงนั้นนะคะ ห้ามแยกห้ามหายห้ามได้ชื่อเสีย
แล้วทำยังไงอธิบาย
เริ่มเก็บตอนบ่ายกินข้าวเสร็จห่างกันสามสิบนาทีถมน้ำลายสัตว์ ถ้าเป็นเออถ้าเป็นบริษัท
ใส่กล้วย
ใช่ แล้วก็ดูดน้ำลายใส่นั่นผมก็ไม่ได้ลายผมเลย
อธิบาย
ชอบเลยอ่ะ ที่ว่าลูกค้าแตก เออ ฉันพูดถึงพี่
นึก
ภาพเลยไม่อยากพูดถึงเขาแล้ว
ไหน
มันเหนียอย่างมันกวนน้ำลาย อยากให้ผมมากกว่าอ้วนนิ้วโคเฟกแม่
โปรเฟกก็ได้ทั้งสอง
ขวดมันเนาะ
ฮะ
ขวดน้ำลายของปากมันเนาะ
ว่าอยู่ฟังก่อน
เออแง่ดัง
มันไม่ได้ไปไหน แกยังว่า ดึงขึ้นแห้ง
แย่แล้วก็เอาใส่
ดึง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 ให้ขึ้นแห้ง
อยากให้ผมน้ำลายมากกว่า
โอเคค่ะ ทุกคนค่ะหลังจากที่ เรานะคะทำการบริจาคเลือดนะคะเพื่อ เพื่อช่วยผู้ป่วยหลายๆท่านนะคะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะศิริพรมา บริจาคนะคะให้คุณตามูลสังวรนะคะ ซึ่ง เป็นผู้ป่วยโรคไตนะคะ ที่โรงพยาบาลอำเภอขุขันธ์นะคะ ไกลจากโรงพยาบาลศรีสะเกษอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลอยู่นะคะ ศิริพรก็ พร้อมที่จะ ช่วยเหลือนะคะ ขอให้คุณตาหายป่วยเร็วๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe พร้อมด้วยแตะกระดิ่งรัวๆให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปลอมโปรเฟกปลอมหรือเปล่า